สถิติการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนในทุกวันนี้ นอกมาจากสาเหตุที่เกิดจากการเมาแล้วขับที่ครองสถิติมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว ในปัจจุบันยังมีอีกสาเหตุหนึ่งที่มียอดผู้เสียชีวิตไม่แพ้กัน นั่นก็คืออาการง่วงแล้วขับ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตจากการง่วงแล้วขับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั้น เราไปติดตามชมได้ในสกู๊ปพิเศษคืนนี้ค่ะ
นำเสนอเรื่องจริงโดยมาม่ารสซุปไก่ โบตัน แฮปปี้จากดีแท็ก จากปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลายครั้ง สิ่งที่มักตกเป็นจำเลยเสมอนั่นก็คือเมาแล้วขับ แต่ในปัญหาความเป็นจริงยังคงมีอีกหนึ่งสาเหตุที่เป็นภัยเงียบ นั่นคืออาการง่วงหลับใน
เรื่องง่วงแล้วขับเนี่ยก็มี อัตราส่วนนะครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะยิ่งอุบัติเหตุร้ายแรงเนี่ยขึ้น ในหลายกรณี สัดส่วนหรือว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย ระหว่างเมาไม่ขับกับง่วงไม่ขับเนี่ย จะมีนะครับความสูญเสียเนี่ยมากน้อยกว่ากันอย่างไร อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เรากำลังดำเนินการอยู่ครับ
จากสถิติในรอบสามปีที่ผ่านมา พบว่าผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากการหลับในสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี
คืนก่อนหน้านั้นเนี่ยโมก็ดูซีรีส์เกาหลีไปถึงแบบถึงเช้าเลยค่ะ พอพักผ่อนน้อย พอตกกลางคืนเนี่ยเริ่มหมดแรง เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยง่วงนอนมาก อีกประมาณห้านาทีก็จะถึงบ้านแล้วค่ะ สักพักก็หลับโดยไม่รู้ตัว คือเหมือนเรากระพริบตา แล้วมันก็ภาพตัดไปเลย คิดในใจเลยว่า ยังไงก็ต้องตายแน่ๆ
หลังจากที่เธอหลับไปเพียงแค่เสี้ยววินาที ก็ทำให้ได้รับอุบัติเหตุที่รุนแรง และบาดเจ็บสาหัสต้องพักรักษาตัวนานถึงสามเดือน นอกจากคุณแตงโมแล้ว เหตุการณ์ทำนองนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งสำหรับผู้ที่ง่วงแล้วต้องขับรถ
ก่อนจะถึงบ้านประมาณสักกิโลกว่าๆก็พอดีช่วงจังหวะนั้นรู้สึกมันมันเหมือนมันวูบมันหายไปประมาณแค่แค่เสี้ยวแค่เสี้ยวนาทีหนึ่ง ก็ไม่คิดว่ามันจะลงไปง่ายๆ
และก็เป็นเคราะห์ดีอีกครั้งที่อุบัติเหตุในครั้งนี้ไม่ได้ฆ่าชีวิตของเขาไป แต่เสียหายไปเพียงแค่ทรัพย์สินเท่านั้น และสำหรับอาการง่วงขณะขับรถนั้นยังคงมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง หลายคนอาจจอดหลับกลางถนน แต่หลายคนก็อาจจะต้องประสบกับเหตุ จนไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ เช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชายผู้นี้
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ผมก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้นะ ก็คือ เห็นข่าวก็ เฉยๆผ่านๆไปแต่พอ เกิดกับตัวเองแล้วเนี่ย ถึงรู้ว่า มันสำคัญมาก
ในต่างประเทศมีการกวดขันเรื่องนี้อย่างเคร่งครัด และมีการติดตั้งกล้องเว็บแคมเพื่อตรวจสอบผู้ขับขี่ในรถบริการสาธารณะ และก็ยืนยันได้ว่า อุบัติเหตุหลาย ๆ ครั้งนั้น มักจะเกิดมาจากความง่วงของผู้ขับขี่นั่นเอง
ถามคนขับว่า เคยหลับในบ้างไหมขณะที่รถมันวิ่ง คำตอบก็คือร้อยละยี่สิบถึงห้าสิบ เคยง่วงหลับในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ยร้อยละสี่สิบเนี่ยเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีคู่กรณี ถ้าไม่มีคู่กรณีเนี่ยในต่างประเทศเขาศึกษาแล้วร้อยละแปดสิบของ การอุบัติการเกิดอุบัติเหตุที่ไม่มีคู่กรณีเกิดจากง่วงหลับใน
เรามีอุปกรณ์ในการตรวจความง่วงไหม มีอุปกรณ์ในการตรวจความเพลียไหม นะครับเราไม่มี มีต้องก็ต้องรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนนะครับว่า ก่อนที่จะเดินทางเนี่ยเขาต้องมีความพร้อม
ใจเราฝืนใจเราสู้จริงแต่ว่าบางทีร่างกายไม่ได้สามัคคีกับ จิตใจเราเสมอไปอะไรเงี้ยค่ะ
พอเราง่วงปุ๊บจังหวะที่เราหลับเนี่ยมันคือแค่แวบเดียวแค่หลับตาปุ๊บนึงแค่ผงกแค่เนี้ย มันสามารถทำให้รถคุณพลิกหรือว่าชนอะไรต่างๆหรือว่าคว่ำได้